ที่สถานีรับส่งสถานี สถานีไทย ผู้โดยสารรถไฟวัฒนานะครับเป็นรถจากเบอร์สามห้าสองในการส่งไปสถานีนะครับราชบุรีสุขปลายทางสถานีธนบุรีท่านผู้โดยสารนะครับที่ลงสถานีไรวัดงิ้วรายนะครับโปรดนำสัมภาระท่านลงที่เรียบร้อย รถออกสถานีไรวัดงิ้วรายไปนะครับจุดรับส่งพระนครมหาสวัสดิ์วัดสุวรรณสารยาตลอดรายทางถึงธนบุรีครับการรถไฟประเทศไทยขอขอบคุณครับ